Global Infrastructure Partner หรือ GIP นั้นเขาเป็นใคร แล้วทำไมเขาถึงมาลงทุนในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกันค่ะ Global Infrastructure Partner หรือ GIP ค่ะ เป็นนะคะบริษัทลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลระดับโลกค่ะ ที่มีพอร์ตการลงทุนครอบคลุมทุกธุรกิจเลยนะคะ เช่น พลังงาน ขนส่ง โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล การจัดการน้ำและของเสียค่ะ เราจะพาทุกท่านไปดูการลงทุนที่สำคัญสำคัญของ GIP กันค่ะ 1. ด้านพลังงานและพลังงานหมุนเวียน โครงสร้างพื้นฐานด้านก๊าซธรรมชาติในตะวันออกกลาง ผู้พัฒนาและดำเนินการโครงการพลังงานหมุนเวียนในอเมริกาและยุโรป สถานีแปรรูปก๊าซธรรมชาติของเหลวในสหรัฐ ร่วมลงทุนกับเวลในบราซิล ครอบคลุมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานน้ำค่ะ 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล มีโครงการ Cyrus One ผู้ให้บริการศูนย์ข้อมูลระดับโลก Ascent Telecom Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมในเอเชีย ร่วมมือกับ Microsoft และ BlackRock ในการจัดตั้งกองทุนมูลค่า 30 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับปัญญาประดิษฐ์ 3. ในด้านการขนส่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ สนามบิน รถไฟฟ้าความเร็วสูง ก็ได้มีการเข้าไปลงทุนทั้งหมดเลยที่ประเทศอิตาลี อังกฤษ และก็ออสเตรเลียค่ะ และ 4 นะคะ ด้านน้ำและของเสียนะคะ มีการร่วมลงทุนกับ Suez ผู้ให้บริการด้านน้ำและการจัดการของเสียระดับโลกค่ะ Biffa ค่ะ เป็นบริษัทจัดการของเสียในสหราชอาณาจักรเรามาดูการลงทุนในตลาดเกิดใหม่กันค่ะ GIP ได้จัดตั้งกองทุนนะคะ มูลค่า 2.1 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อการลงทุนในตลาดเกิดใหม่ โดยจะมุ่งเน้นนะคะไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน การขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซียค่ะ และสำหรับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ อย่างเช่น ประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และอินเดียค่ะ GIP ได้ร่วมกับ KKR และพันธมิตรอื่นๆค่ะ ได้จัดตั้งกลุ่มลงทุนค่ะ มูลค่า 2.1 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะมุ่งเน้นไปที่ศูนย์ข้อมูลสีเขียวนะคะ ในอินโดนีเซียค่ะ พลังงานหมุนเวียนนะคะ ในฟิลิปปินส์และระบบพลังงานไฮบริดในอินเดียค่ะอย่างในฟิลิปปินส์นะคะ GIP ก็ได้เข้าซื้อกิจการของ WPD Offshore นะคะ ซึ่งมีโครงการพลังงานลมนอกชายฝั่งหลายประเทศรวมถึงฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ โดยมี portfolio นะคะมากกว่า 30 กิกะวัตต์ที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาค่ะและเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ก็ได้ประกาศแผนการลงทุนในไทยค่ะ มีมูลค่าสูงถึง 3-5 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ 105,000 ถึง 175,000 ล้านบาทนะคะเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนะคะโดยเฉพาะการสร้างศูนย์ข้อมูล Data Center ขนาดใหญ่ค่ะที่สามารถรองรับเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะอย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์ Big Data และก็บริการ Cloud ค่ะโดยจะมีการร่วมมือกับพันธมิตรภายในประเทศนะคะอย่างเช่น True IDC ค่ะซึ่งจะมีบทบาทสำคัญเลยค่ะในการที่จะสร้าง Giga Data Hub ค่ะหรือศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่นะคะที่สามารถขยายได้ตามความต้องการและนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลไทยนะคะยังได้แสดงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนะคะโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติหรือ National AI Committee การเข้ามาลงทุนของ GIP ในประเทศไทยครั้งนี้ค่ะถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศและเป็นการยืนยันถึงความเชื่อมั่นนะคะของนักลงทุนระดับโลกต่อศักยภาพของประเทศไทยในการที่จะเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียนค่ะและเช่นเดิมค่ะฝากติดตามพวกเราค่ะรายการ ASAP รายการที่จะเสิร์ฟความรู้ด้านอุตสาหกรรมการผลิตค่ะที่จะเร็วที่สุดและไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะเช่นเดิมนะคะกดติดตามได้ที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะและพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าได้ค่ะสวัสดีค่ะ